ครับวันนี้เจออ้นป่วยหนึ่งตัวนะครับ ลักษณะนี้ดูแล้ว คงป่วยครับ เพราะว่าเสื่องซึม จริงด้วยครับ ท้องเสียนะครับท้องร่วงเนื่องจาก คงจะกินอาหารที่ ที่มี เชื้อรา เชื้อบิด เดี๋ยวเราจะมาทำการรักษานะครับ ครับขั้นตอนการรักษาก็เตรียมยานะครับ ยาใช้ยาตัวนี้นะครับ ยาตัวนี้ ทุกฟาร์มควรจะมีติดฟาร์มไว้นะครับ หาซื้อได้ตาม Lazada มีนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะชั่งน้ำหนักอ้นนะครับ ครับ นำอ้นป่วยมาชั่งน้ำหนักนะครับตัวนี้สี่โลแปดนะครับ อ้นป่วยตัวนี้สี่โลแปดนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดยาให้ ตามน้ำหนักของอ้นตัวนี้นะครับ ครับกลับมาที่ยานะครับ ยาตัวนี้ ก่อนใช้เราจะต้องเขย่าก่อนนะครับ แล้วก็เฉลี่ยตามน้ำหนักของอ้นนะครับสองกิโลต่อหนึ่งซีซีสลิงจะเป็นสลิงหนึ่งซีซีนะครับ สองกิโล ต่อหนึ่งซีซี ตัวนี้ห้ากิโลก็ต้อง สี่กิโลแปด ตีไปห้ากิโลนะครับก็ต้องสอง ซีซีครึ่ง นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการป้อนนะครับ ครับจะป้อนให้ดูหนึ่งซีซีนะครับ ไม่รู้มองเห็นไหมครับ เอาลูกเอากินยากินยา กินยาจะได้หายนะครับ แหย่สลิงเข้าด้านข้างของปากอ้นนะครับ กินยาลูกค่อยๆปล่อยยา ค่อยๆปล่อยยา แล้วก็ อีก หนึ่งสลิงครึ่ง มาลูกมา กินยาจะได้หายลูก แล้วก็ สองสลิงครึ่งนะครับ มาลูกมา ให้กินวันละสองครั้งเช้าเย็นนะครับ ให้กินวันละสองครั้งเช้าเย็น คลิปนี้ อาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนนักเพราะว่า ถ่ายกลางคืนนะครับแล้วก็อยู่คนเดียวก็ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ ห้า หก สาม แปด สาม ยินดีให้คำ แนะนำครับ ครับสวัสดีครับ